เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ เรื่อง โทษของคนทุศีลห้าประการ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในเมืองนารันทา รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไปยังปาตลิคามกัน ท่านพระอานนท์ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จไปถึงปาตลิคาม พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวปาลิคาม ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จถึงปาตลิคาม จึงพากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคโปรดทรงรับเรือนพักแรมของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี พวกอุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคาม ทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณ เข้าไปยังเรือนพักแรมแล้ว ปูเครื่องลาดทั่วเรือนพักแรม ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันไว้ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาท แล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ได้ปูเครื่องลาดทั่วเรือนพักแรมแล้ว ปูลาดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันไว้แล้ว ขอพระองค์จงทรงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า ครั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปเข้าไปยังเรือนพักแรม ทรงล้างพระบาท แล้วเสด็จเข้าสู่เรือนพักแรม ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ฝ่ายภิกษุสงฆ์ล้างเท้าแล้ว เข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก อยู่เบื้องพระปริ ดังของพระผู้มีพระภาค ส่วนอุบาสกอุบาสิกาชาวปาลิคาม ล้างเท้าแล้ว เข้าสู่เรือนพักแรม นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันออก ผินหน้าไปทางทิศตะวันตก อยู่เบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกอุบาสกอุบาสิกาชาวปาฏลิคาม มาตรัสว่า คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีห้าประการนี้ โทษห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมถึงความเสื่อมโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษประการที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สอง กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติย่อมกระฉ่อนไป นี้เป็นโทษประการที่สองแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สาม บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติจักเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณ์บริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สี่ บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ ย่อม ย่อมหลงลืมสติตาย นี้เป็นโทษประการที่สี่แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล ห้า บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ หลังจากตายแล้วไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก นี้เป็นโทษประการที่ห้าแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีห้าประการนี้แล เรื่องอานิสงส์ของคนมีศีลห้าประการ คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่งแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สอง กิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมขจรไปนี้ เป็นอานิสงส์ประการที่สองแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สาม บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีล จะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พราหมณ์บริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมแกล้วกล้า ไม่เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สามแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สี่ บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมไม่หลงลืมสติตาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สี่แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล ห้า บุคคลผู้มีศีลสมบัติ ขออภัยนะคะ ห้า บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์ด้วยศีล หลังจากตายแล้ว ย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่ห้า แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้แล ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้อุบาสก อุบาสิกาชาวปาตลิคามเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่น ร่าเริงด้วยธรรมิกถาเกือบตลอดคืน ทรงส่งกลับด้วยพระดำรัสว่า คหบดีทั้งหลาย ราตรีผ่านไปมากแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด อุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคาม ทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว ลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคามเหล่านั้นจากไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังเรือนว่าง ข้อความจากเชิงอรรถราตรีผ่านไปมากแล้วหมายถึงเกือบจะสว่างนั่นเอง ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สอง ฉบับมหาจุฬา ทีฆนิกายมหาวรรค หมวด มหาปรินิพพานสูตร ว่าด้วยมหาปรินิพพาน เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์